จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เราจะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดแห่งอาณาราษฎรต่อไป จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการสะท้อนถึงพระราชปณิธานและความตั้งใจอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวทางพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนตาขุน อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการดวงแขยอดแสง และท่านรองผู้อำนวยการรณกรจันดี จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 22 คน จำนวนนักเรียน 380 คน โรงเรียนตาขุนได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 วิสัยทัศน์โรงเรียนตาขุน โรงเรียนตาขุน มุ่งจัดการศึกษาสู่มาตรฐาน ประสานชุมชน สนับสนุนด้วยภูมิปัญญา รักษาวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี ดีสิ่งแวดล้อม พร้อมประชาธิปไตย ใฝ่ใจเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียนตาขุน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ปรัชญาโรงเรียนตาขุน สุโขปัญญาปฏิลาโภ การมีปัญญาที่ดีทำให้เป็นสุข โรงเรียนตาขุนได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยเน้นการปลูกฝัง สนับสนุน ให้นักเรียนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เป็นผู้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตลอดจนใช้ปัญญาความรู้ในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ต่อยอดองค์ความรู้ให้เป็นบรรทัดฐานที่จะพัฒนาไปสู่มาตรฐานของการปฏิบัติทุกระดับ ด้านที่ 1 ด้านบุคลากร 1.1 ผู้บริหารสถานศึกษา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงแขยอดแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนตาขุน จากการศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงวางรากฐานการดำเนินชีวิตไว้อย่างมั่นคง จากเหตุผลดังกล่าว คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะคุณครู และชุมชน มีความเห็นพ้องต้องกันว่า ควรวางรากฐานการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียนในโรงเรียนในชุมชนนะคะ เพราะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและสังคมอย่างแท้จริง
ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารจึงได้นำความรู้และประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติของคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โดยได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์อย่างชัดเจนที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งคุณครู บุคลากร และนักเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนตาขุนจึงได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นนโยบาย เพื่อนำสู่แผนปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียน ให้คุณครูได้วิเคราะห์และจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษา ในลักษณะของการบูรณาการ รวมทั้งส่งเสริมให้คุณครูมีความรู้ความเข้าใจ ในการนำแนวคิดไปบูรณาการการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นคนดีมีคุณธรรม เข้าใจหลักวิชาการที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต ทั้งตนเองและครอบครัวค่ะ
เมื่อโรงเรียนตาขุนบริหารงานโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับแก่ชุมชน ก็ได้นำความรู้ไปขยายผลสู่สถานศึกษาอื่น เช่น โรงเรียนเครือข่ายอำเภอบ้านตาขุน และโรงเรียนบ้านช่องไม้งาม จนผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีพุทธศักราช 2560 1.2 ครู
สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูสุธิดาด่านภัทรวรวัฒน์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนตาขุนค่ะ เป็นคุณครูแกนนำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ความสนใจนะคะก็คือใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดระยะเวลาจนกว่าวันนี้มาถึงกว่า 60 ปีนะคะ ได้ดำเนินการศึกษาหาความรู้ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงในทุกๆด้านนะคะ จนประสบความสำเร็จ ก็ได้เอานำความรู้นี่แหละไปเผยแพร่ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนด้วยค่ะ นี้นะคะมีอาหารปลอดสารพิษอยู่รอบบ้านเลยค่ะนะสามารถที่จะใช้กินในครัวเรือนแล้วก็แบ่งปันสู่ชุมชนเหลือก็แบ่งขายบ้างเป็นรายได้ให้กับครอบครัวอีกค่ะ ถึงวันนี้ชีวิตมีความสุขค่ะอิ่มเอมใจนะคะใช้ชีวิตเดินทางสายกลางมีกินมีใช้ไม่มีหนี้สินค่ะเดินตามแบบอย่างของพ่อหลวงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีที่สุดค่ะ
ครูผู้สอนจำนวน 22 คน ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนดังนี้ ครูได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตร ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมให้ตรงกับบริบทของโรงเรียน และได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมทั้งบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และร่วมพัฒนาตนเอง เพื่อให้ครูมีความรู้ที่สามารถนำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้ ซึ่งครูดำเนินการจัดทำแผนการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย และใช้สื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ พานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายใน และแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน พร้อมดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการประจำฐานการเรียนรู้ และศึกษานักเรียนที่มีปัญหาในด้านการเรียน เพื่อดำเนินการแก้ไข โดยจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียน พร้อมจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนการสอน และดึงดูดความสนใจของนักเรียน ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย คณะครูโรงเรียนตาขุนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต จนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ จนเป็นที่ประจักษ์ อีกทั้งยังนำฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปขยายผลสู่โรงเรียนบ้านช่องไม้งาม จนได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีการศึกษา 2560 สามารถถ่ายทอดความรู้ไปสู่นักเรียน จนนักเรียนสามารถปฏิบัติตน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 1.3 นักเรียน โรงเรียนตาขุนมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 380 คน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรัญญานุหิต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 หนูได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของการปลูกผักค่ะ เหตุผลก็คือรู้จักการทำงาน แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก สร้างทักษะการเรียนรู้ที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันสำหรับตัวเองนะคะ หนูมีความรู้จากการปลูกผัก การรดน้ำ การพรวนดิน การใส่ปุ๋ย การกำจัดวัชพืชต่างๆ หนูมีผักไว้กินเองที่บ้าน ที่เหลือก็นำไปขาย มีรายได้ให้กับครอบครัวเพิ่มอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โดยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดห้องเรียนจำนวน 15 ห้องเรียน มีฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐานการเรียนรู้ พร้อมดำเนินการคัดเลือกนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ ฐานละ 4-5 คน เมื่อได้นักเรียนแกนนำแล้ว จึงพานักเรียนเข้ารับการอบรม และศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนบ้านป่าตง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบ้านถ้ำผึ้ง เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวคิดของหลักทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยครูผู้สอนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมให้นักเรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ มาปรับประยุกต์ใช้ในการเข้าร่วมกิจกรรมประจำฐานการเรียนรู้ในทุกๆวัน โดยครูแกนนำได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียน และร่วมกันถอดบทเรียนประจำฐานการเรียนรู้ โดยนักเรียนจะหมุนเวียนเข้าศึกษาฐานการเรียนรู้จนครบทุกฐาน 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา
ผมกำนันบรรลือศักดิ์วิเชียรวงศ์นะครับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนตาขุน ทางคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนตาขุนมีความเชื่อมั่นว่าการจัดการศึกษาโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน เพื่อสร้างพื้นฐานการดำเนินชีวิตให้กับนักเรียนเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อชุมชน ส่วนรวมเป็นอย่างมาก จึงขอสนับสนุนและส่งเสริมในทุกๆด้าน ให้มีกิจกรรมได้มีการขยายผลต่อไป และเชื่อว่าการนำ กิจกรรมนี้ไปใช้ให้นักเรียนได้ หลักในการใช้เศรษฐกิจพอเพียง สามารถที่จะ นักเรียนได้ผลประโยชน์มากมายครับ
ด้านที่ 2 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนตาขุน โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ได้มีการจัดอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด สภาพแวดล้อมมีความร่มรื่น เหมาะสมต่อการเรียนรู้ มีฐานการเรียนรู้ แหล่งการเรียนรู้ โครงการ โครงงาน กิจกรรมการเรียนอย่างหลากหลาย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประกอบไปด้วย ฐานการเรียนรู้ภายในจำนวน 9 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง 2. ฐานการเรียนรู้กวีน้อยวรรณศิลป์ 3. ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้า ตาขุนมาร์เก็ตติ้ง 4. ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักรักดิน 5. ฐานการเรียนรู้คัดแยกขยะ 6. ฐานการเรียนรู้ขับขานดนตรีไทย 7. ฐานการเรียนรู้พืชผักรักโลก 8. ฐานการเรียนรู้เครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และ 9. ฐานการเรียนรู้สิ่งประดิษฐ์คิดก่อนทิ้ง แหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียนจำนวน 6 แหล่งการเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ และห้องดนตรีไทย แหล่งการเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนจำนวน 7 แหล่งการเรียนรู้ เช่น ศูนย์วิสาหกิจชุมชนการทำขมิ้นชัน สวนสาธารณะชมพู่น้ำ สวนปาล์มโรงเรียน เขื่อนรัชประภา และสะพานแขวนรูปหัวใจ ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนตาขุนได้ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ จากการที่โรงเรียนตาขุนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอนทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนตาขุนขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะ